เทคนิคการทานอาหารอย่างไรให้ลดพุงมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอป้อมค่ะ
หมออ้อยค่ะ คนไข้ที่อยากลดพุงส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิดอะค่ะ คิดว่าต้องไปซิทอัพเยอะๆ หรือไม่ก็ต้องกิน low fat คือลดไขมันในอาหาร เพราะว่าในท้องมันเป็นไขมันทั้งนั้นเลย ฉันก็ต้องกิน low fat เพื่อให้ลงนะคะ แต่ปรากฏว่าเป็นการเข้าใจผิดนะคะ ถ้าอยากลดไขมันในช่องท้อง จริงๆต้องกิน low carb นะคะ
ใช่เพราะอาหารที่แป้งเยอะๆนะคะจะกระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินเนี่ยจะกระตุ้นให้ร่างกายเราสะสมไขมันโดยเฉพาะกลางลำตัวนะคะเหมือนที่เราสังเกตคนที่ชอบดื่มเบียร์นะคะยอดข้าวเนาะแป้งสูงนะคะน้ำตาลสูงจะลงพุงตัวกลมๆนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะลดพุงอ่ะต้องกิน low carbohydrate diet คือกินน้ำตาลน้อย จริงๆ อยากจะใช้คำว่างดน้ำตาลลดแป้งค่ะนะคะ ก็คือน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่เราเติมเข้าไปในเครื่องดื่มต่างๆ เครื่องดื่มหวานๆ น้ำอัดลม ชากาแฟ ชานมที่ใส่พวกน้ำตาลเข้าไปอะค่ะ ต้องงดนะคะ ขนมหวานทุกชนิดที่ใช้น้ำตาล ซึ่งก็คือขนมหวานทุกชนิดอะค่ะ ก็ต้องงดนะคะ แล้วก็รวมถึงแป้งด้วยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าว ขนมปัง เส้นก๋วยเตี๋ยว มันฝรั่ง พวกนี้ต้องลดหมดเลยอะค่ะ
อุ้ยแล้วเหลืออะไรให้ทานบ้างคะหมออ้อย
ผักสิคะหมอป้อม ผักอะไฟเบอร์เยอะ แล้วก็ทำให้อิ่มนาน ไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะ ผักจริงๆ เรียกว่าบุฟเฟ่เลยค่ะ ผักนี่ผักใบนี่ unlimited จะกินเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าจริงๆ ก็อยากจะขอให้กินอย่างน้อย 3 ถ้วยตวงก่อนอาหารทุกมื้อค่ะ ก็คือสลัดชามโตๆเลยอะค่ะ หรือว่าถ้ากินไม่ไหวเราสามารถที่จะแบบสับให้มันเล็กลงได้ หรือว่าถ้าแบบสไตล์ไทยหน่อยก็อาจจะแบบผักลวกนะคะ กินกับน้ำพริก ถ้าเป็นผักลวกขอให้ได้อย่างน้อย 1 ถ้วยตวงต่อมื้อนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผักหัวค่ะ เช่นแครอทหรือว่าฟักทองนะคะ พวกนี้แป้งเยอะหน่อย ก็ทั้งวันรวมแล้ว 1 ถ้วยตวงได้ค่ะ แต่ผักใบนี่ unlimited เลยทานได้เต็มที่ค่ะ
ถ้าทานผักได้ตามนี้นอกจากจะผอมแล้วยังสุขภาพดีด้วยนะคะเพราะว่าณปัจจุบันนี้คาดว่าเราคงทานผักไม่ได้ตามนี้นะคะ นอกจากทานผักตามนี้แล้วเนี่ยปริมาณโปรตีนก็มีความจำเป็นนะคะที่ต้องทานโปรตีนให้ได้มากพอเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราลดแป้งงดน้ำตาลทานผัก เราไม่ทานโปรตีนเนี่ยเราจะหิวอยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทานโปรตีนให้มีปริมาณมากพอนอกจากโปรตีนมากพอเนี่ยจะช่วยให้เราไม่หิวแล้วเนี่ยยังช่วยทำให้เรารักษามวลกล้ามเนื้อและกระตุ้นการเผาผลาญด้วยนะคะแนะนำว่าอาจจะต้องทานโปรตีนให้ได้ประมาณสัก1ฝ่ามือของแต่ละบุคคลนะคะแต่ถ้าใครตัวใหญ่มากอาจจะทานสักใหญ่กว่ามือตัวเองสักหน่อยนึงนะคะหรือท่านไหนที่ออกกำลังกาย ประจำอาจจะต้องใช้โปรตีนมากขึ้นอาจจะฝ่ามือ กลมๆใหญ่ๆสักนิดนึงได้นะคะปริมาณโปรตีนต่อมื้อนะคะทุกมื้อนอกจากนี้อาจจะต้องทาน ไขมันร่วมด้วยนะคะโดยที่เป็นไขมันชนิดดีเช่นไขมันที่อยู่ในปลาเช่นแซลมอนนะคะปลาทูพวกนี้นะคะหรือไขมันที่อยู่ใน ถั่วต่างๆที่เป็นไขมันชนิดดีซึ่งถั่วพวกนี้ก็คือปกติเราทานหมอแนะนำว่าทานเป็นมื้อ snack นะคะที่อาจจะช่วงที่เราหิวหรืออาจจะทานโรยตามสลัดนะคะที่หมออ้อยว่าต่างๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราอยู่ท้องมากขึ้นแล้วก็ไม่หิวค่ะ
ค่ะคราวนี้เนี่ยการกิน healthy fat อะค่ะจริงๆก็ไม่ได้มีผลต่อไขมันในร่างกาย ในช่องท้องเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะคือถ้าหากว่าไขมันเรากินเยอะค่ะก็ร่างกายก็จะต้องเผาผลาญไขมันที่เรากินก่อนที่จะเผาผลาญไขมันที่เราสะสมไว้อะค่ะเพราะฉะนั้นกินไขมันได้แต่ว่าอาจจะทำให้พุงยุบช้าหน่อยค่ะ
ค่ะก็ทานแต่ก็อาจจะไม่ต้องทานมากจนเกินไปทานพอดีพอดีนะคะ
ค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่เกิดคีโตซิสขึ้นแล้วเราก็จะค่อยๆน้ำหนักลงนั่นเองนะคะ
ค่ะพอคีโตซิสแล้วน้ำหนักค่อยๆลงไม่ค่อยหิวก็กินมื้อน้อยหน่อยยิ่งถ้าลดจาก3มื้อเป็น2มื้อได้2มื้อเป็น1มื้อได้ยิ่งประเสริฐค่ะพวกนี้พุงยุบเร็วมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าใครทำได้ตามนี้หมอเชื่อว่าพุงยุบแน่นอนค่ะและถ้าใครมีประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะหมอป้อม
หมออ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ